ลูกค้าเอาก้านเอาข้อเทียมมาอัดเปลี่ยนลูกปืน ปัญหาที่เกิดก็คือของเทียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็คก่อนนะไม่วัดก่อนนะจะเจอปัญหา อย่างข้อนี้ปัญหาของเขาก็คืออัดไปแล้วนะครับมันแน่นเกินไปแบบออกตัวเก่า ดูดออกตัวเก่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใช้มาสัก10 ปีแล้วมั้ง10-20 ปีก็ไม่รู้นะครับ เอาไม่ออกก็ต้องสร้างแบบใหม่ขึ้นมา ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ทำด้วยแหนบนะฮะแหนบเผื่อเพื่อนๆจะไปทำใช้กันเองนะครับแหนบคู่นี้นะครับ มันคนละอันกันอีก มันหนาบางไม่เท่ากันก็เลยปาดนิดนึง ปาดนิดนึงแล้วด้านหน้าเราก็รุ่น ET 80นะ95เราก็อาจจะเปิดข้างนิดหน่อยนี่แบบนะครับ เอาสลักลูกสูบหาสลักลูกสูบที่เป็นรูเท่าๆกันนะครับน็อต100ก็เรามาประกบใหม่ มันต้องล็อกลูกปืนนะครับไม่ใช่ล็อกปีกนะล็อกปีกมันก็จะปีกมันก็จะบี้นะครับ ลอยไปเลย จึ๊บ จึ๊บนะอันนี้ไม่ได้รับทำขายนะครับ บอกไว้ก่อนใครอยากได้ทำเองคลิปแนะนำครับคลิปแนะนำใช้เวลาเชื่อมเราก็ใช้ลวด L เชื่อมไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ใช้งานได้ ถ้ามีเบาะเราเวลาเราอัดออกนะครับ ก็ใช้เบาะประคองข้างนอกนะครับ กันลูกปืนมันอ้าออกตีออกนะครับให้โดนให้รับเม็ดลูกปืนนะครับ ไม่ให้รับปีกลูกปืนให้รับเม็ดลูกปืนอ่ะ ใช้ของเขาไปก่อนนะครับ นี่เราก็เอาเข้าใกล้ๆ ออกแล้ว ปั่นรับแล้ว โอเคครับผมเอาเนี่ยมาทำก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเมื่อวานเล่นไปครึ่งวันกว่าจะได้นะครับ แบบหนึ่งแบบชุดนี้นะครับ เลยบอกว่าถ้าใครอยากได้ก็ต้องทำเองครับผมคลิปนี้ก็แนะนำวิธีการทำแบบดูดแล้วใช้แท่นไฮดรอลิกอัดถ้าเป็น 95 แล้วก็อาจจะแต่ง นิดหน่อยนะฮะด้านข้างนิดหน่อย แต่งเพิ่มนะครับ แหนบมันก็จะแข็ง ใช้เหล็กธรรมดาก็ได้ครับนั่นก็ทนใช้มาเป็น10 ปีเหมือนกัน เสร็จสักที